เรามาจับตาชมกันว่าว่าสายตาของท่านกับมือของเขาว่าใครจะไวกว่ากัน
โอ้
นี่คือมายากลระดับชาติ
นี่มึงชมมายากลจะเต้นวะเนี่ย มึงตบมือทำไมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน หิวเปล่าหิวเปล่า
เดี๋ยว ดึกแล้วกูหิว
ระหว่างตาของท่านกับมือของเขาใครจะไวกว่ากัน นี่คือฝาธรรมดาครับเขาโชว์ให้ดูว่าไม่มีอะไร ฝาถูกตั้งขึ้น คอยดูครับจับตาดู จับตาดูว่าจะเป็นอะไร สายตาของท่านกับมือของเขา เขาจุดไฟขึ้นแล้วครับ เอาแล้ว ได้หมดและแล้วและแล้ว เปิดมาเป็นข้าวกล่องครับ
โอ้ยขนมเบื้อง
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ และนี่คือมายากลระดับชาติระหว่างสายตาของท่านกับมือของเขา
ใช้ได้เลยทีเดียว มีประโยชน์จริงๆครับ มึงตบมือทำไมเนี่ย
ชุดแรกผ่านไป เฮ้เฮ้ ชุดแรกผ่านไป
หมวกเปล่าหมวกเปล่า
ไหน
เราจะเสกช้างออกมาจากหมวกใบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
เสกช้างออกมาจากหมวกใบนี้
มึงจะบ้าเหรอหมวกไปแค่นี้
เสกได้
เสกได้จริงอ่ะ
อ่า
ช้างมึงมีเสียงเปล่าวะ
มีเนี่ย
จะเสก
มีเหรอ
ช้างก็ร้องได้
และเรามาจับตาดูกันว่าสายตาของท่านกับมือของเขา
เจ๊
อะไรจะไวกว่ากันนี่คือผ้าธรรมดาเขาเปิดให้ดูสีที่ว่าผ้านั้นไม่มีอะไรเป็นไปที่ฝาหมวกและแล้วเขาจึงร่ายเวทมนต์
เยี่ยม
นับหนึ่งนับสอง ฮะ
อ้าว
อะไรมึงเนี่ย
ฮะ
มึงโกหกกูปะเนี่ย
เปล่า
ถ้าไม่มีมึงตายนะ
ไหนช้าง
และแล้วเขาจึงร่ายมนต์ครั้งที่สอง
เยอะ
จับตาดูครับระหว่างสายตาของท่านกับมือของเขา ฮะ เอ๊ะ
เฮ้ยช้างมึงว่าว่าว่าช้างมึงหลับแล้วแหละ ดึกป่านนี้เนี่ย
ผิดพลาดอะไร
อะไรวะ
ผิดพลาดอะไร
อะไร
ผิดพลาดอะไร
จะรู้ไหมเนี่ย
เออกูจะรู้มึงไหมเนี่ย
และนี่คือผ้าธรรมดากับหมวกใบธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลย เขาจะเสกช้างเข้าไปอยู่ในหมวกได้หรือไม่ และแล้วเปิดผ้าขึ้นมา
เฮ้ย
นี่ครับช้าง โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหาย
ช้างเหรอ
กูนึกว่าช้างตัวใหญ่ๆ
จะบ้าแล้วช้างตัวอย่างอยู่ไงแล้ว
แล้วช้างไหนมึงบอกช้างมีเสียงไง
อ้าวมีอ่ะ
ช้างมึงร้องได้จังไรมากเลยนะ
ตอนนี้เขาไม่ให้ใช้ใช้สัตว์แล้วเป็นการทารุณกรรมสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โชว์ของมึงนี้
เปิดเพลงต่อแล้ว
มีเด็ดมีเด็ดกว่านี้ไหม
สนุกที่สุด
แล้วป่ะ
ขอที่มันเด็ดกว่านี้
เนื่องจากช้างอยู่ที่สุรินทร์เราไม่สามารถเอาตัวจริงมาได้สองชุดผ่านไปและชุดที่สาม นี่ครับ โชว์การ
จะโยนทำไมเนี่ย
บาร์เทนเดอร์เก่า เขาโชว์ให้ดูว่าฝานั้นไม่มีอะไร
อะไร
เรามาจับตาดูกันครับว่าสายตาของท่านกับมือของเขา
ฟ้าหญิงเพลินไหมพี่ค่ะ
อะไรจะไวกว่ากัน ใครมีผู้ชายอย่าแกล้งกัน เขาเอานมมาและเขาเอาแก้วเปิดลูกลง
โอ้โหเปิดด้วยมือเปล่า
เขาเทนมลงไปครับจับตาดูนะครับ
โชว์ที่อะไรวะ
มายากลชุดนี้ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนเขายื่นดู และเขากระดกนมเข้าไป
อ้าว อะไรเนี่ย
เดี๋ยว โชว์นี่มึงโชว์มายากลอะไรเนี่ย
หิวหิว
นี่มึงโชว์อะไรมึงเนี่ย
และเมื่อสักครู่นี้เป็นชุดหยอกกันและนี่คือชุดที่สาม เขาเทนมไปครึ่งแก้ว
อ่ะ ถ้ามึงกินอีกกูจะตีนะ
นี่คือฝากระบอกที่ไม่มีอะไรเลยครับ
เจ๊เอ๊ะ
เทน้ำเข้าไป เขาเทน้ำเข้าต่อที่กระบอกที่สองครับจับตาดู
เจ๊
เทไปเทมาครับจับตาดูให้ดี สายตาของท่านกับมือเขาอะไรจะไวกว่ากัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น้ำหายไปแล้ว
มันหายไปอ่ะ
อยู่ไหน น้ำอยู่ไหนครับ
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
และแล้วเขาเริ่มไปหาแหล่งน้ำที่สมควร
หานมใช่ไหม
ต้องขอแหล่งน้ำก่อนนะฮะ
ฟ้าหญิง กดหน่อยพี่ค่ะ
นี่นี่ต้องช่วยกันปั๊ม
กดแล้ว
นี่คือมายากลและแล้ว
ฟ้าหญิงมีลูกแล้ว
อะไรกันเนี่ย
ฉันมีนมด้วยเนี่ย
เอา
ฟ้าหญิงมีลูกแล้วนะพี่ค่ะ
และนี่คือสามชุดที่ผ่านไป
ชุดสุดท้าย
เก่งนะเนี่ย
และชุดสุดท้ายครับ
ขอจะต้องมือหน่อยฟ้าหญิง
แก้วหวานหล่อแก้วหวานเนี่ย
วันนี้กูยังไม่ได้รางวัลเลยว่ะ
ไม่ได้วันเลยเหรอ
ไม่ได้สักบาทเลย
น่าสงสารมีสักยี่สิบไหม
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเสกให้เป็นแบงค์ร้อย
สิ่งที่เป็นแบงค์ร้อย
เฮ้ย
เอาแบงค์ยี่สิบมาเสกให้เป็นแบงค์ร้อย
กูยังไม่ได้รางวัลสักยี่สิบเลยแม่จ๋าใครใจดี
มีด้วยเหรอ
ค่ะ
ใครใจดีจะให้ดาวไลน์สักยี่สิบไหมแม่
ไปขอป้าพรป้าพรบอกจะดูของใหม่ก็เอาจัดของใหม่ให้ป้าพรเอามายี่สิบ
ขอบคุณพระพรครับรางวัลมาให้ครับ
ไหนป้าพรไปเข้าห้องน้ำมึงรอกูสักครู่
เนี่ยเวลาตลกเข้าห้องน้ำทุกที
เอา มามาข้ามี ข้าก่อนเลย ว่าบ้าน ได้เป็นร้อยจริงป่ะเนี่ย
และเขายื่นให้ดูว่านี่คือถุงเปล่า ลมผ่านไม่ได้และนั่นคือไม่มีอะไรเลยครับใช้แค่ยี่สิบหยอดเข้าไปในถุง เขาร่ายมนต์ จะเสกให้เป็นแบงค์ร้อยได้หรือไม่
อ่ะให้เขาก่อน
มามีแล้ววะ
อ่ะ
และนี่คือแบงค์ร้อย
เฮ้ย พ่อบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยร้อยพี่ค่ะ
ได้จริงเหรอวะ
จริง
อยากได้อยากได้ มามาเล่นมา
ไปไปฝ่าบาท
ดูดูดูดิ
มาเล่นกันเถอะ เอ้า โอ้โห
เขาเริ่มไล่หมด
ฝ่าบาท ส่งพระหยิบเลยพี่ค่ะ โอ้ย
วิเศษวิเศษยิ่งนัก
สุดยอดมากใครอยากได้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 ใครอยากทำไม่ได้ช้างตัวนี้ชวนผม
เจ๊อะไร
ฮะ
เจ๊อะไรอยากได้
ฮะ มามามา
เจ๊อะไรอีกแล้ว
ขอขอบคุณที่ร่วมสนุกครับ
ป้าพรป้าพรไหนป้าพร
แบงค์ยี่สิบเปลี่ยนให้เป็นแบงค์ร้อย
ป้าพรกลับแล้ว
มาดูสิ เวลาเล่นใหม่ๆก็ไม่ยอมดูเวลาเล่นของเก่าก็บ่นว่าเล่นของเก่า เอามาอยากได้แบงค์พันไหมป้าเนี่ยให้ผมมาเยอะแล้วให้มาหลายหนแล้วเดี๋ยวจะเสกแบงค์ร้อยให้เป็นแบงค์พัน
นั่นแหละ
นี่ทำไมแล้วเนี่ย สิบปีเฮ้ยเล่นลงมาเล่นงานไหนเล่นงานไหนบอกสิบปีแล้ว
ไม่ ไม่รู้
นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นครับ
อ้าวไปดูคณะไหนมา
ไปดูคณะใครมาหรือเปล่า
มาร้องคู่ฉากไหน ฉากไหนมาคนละฉากแล้ว เฮ้ย ป้า
ไม่มี
ป้าให้ผมมาเยอะแล้ววันนี้ผมจะคืนกำไรให้ป้าบ้าง อ่ะแบงค์ร้อยจะเอาแบงค์พันให้
เอาแบงค์พัน
ถ้าไม่ได้แบงค์พันผมให้ป้าถีบหน้าเลย ไปไหนแล้วเดี๋ยวกันเอาไปเอาไป
และนี่คือครับจะเสกให้แบงค์ร้อยเป็นแบงค์พัน
ไม่ได้ผมไม่ยอมผมจะเอาเงินให้ป้า ไม่เอาเอาเอาคืนตามใจตามใจเอาคืนไปเลยเอาเลยลุกเลยเอาไปเลยเอาไปเลย จะเสกแบงค์พันให้ไม่เอาเอาคืนเอาตามใจตามใจนะช่วยไม่ได้นะตามใจนะ
อย่าเอาคืนเอง
ไป ขาดทุนแปดสิบเลย
จะเอาแบงค์พันให้ไม่เอาบอกจะจะเอาแบงค์คืนเอาคืนเอาไปเลยเอาไปเลย
ลงไปขำเป็นลมแล้วน่ะ
ใครใครใครอยากได้แบงค์พันบ้างมาเดี๋ยวทำให้ดู
เอาใหม่ เจ๊เจ๊อะไรอยากได้
เรื่องเรื่องเลย เย้ เอาไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยจะเอายังไง
เดี๋ยว มึงมีแค่นี้ใช่ไหม
โอ้โหแต่งตัวนานจังไอ้ชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมคล่อมชวนชื่อไม่ได้
มึงมีแค่นี้ใช่ไหมโชว์เนี่ย
เอาเลย
นี่จบหรือยังเนี่ย
ยังไม่หมดไปกับฟาบาท
มีอะไรอีกวะ
ยังมีอีกเหรอ
มีโขนสดจาก
นี่ตัวอะไรเนี่ย
โขนสด
ที่ผายพายชุมพลกูยืนจะเน่าอยู่แล้ว โอ้ยนมใครว่าหิวว่ากินทีเถอะ
ว่า
เฮ้ยนมฟ้าหญิง
ตรงหญิงเนี่ย นี่บอกกูจะ
กูออกมาหมาเห่าชิบหาย
ไอ้โชว์อะไรเนี่ยจะโชว์อะไรเนี่ยเดี๋ยวจับได้ไอ้จับได้ตายอ่ะ
สรุปกูโชว์อะไรโขนเหรอ
ไม่รู้มึง
เอาเอา โขนก็เอา
นี่นี่คืออะไรเนี่ย
เป็นโขนสดจากกรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กรมอะไรวะ
ผมราชทัณฑ์
เฮ้ยมันคุกไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
โขนน่ะเหรอ
โขน
ไปให้ไกลเลยกูไม่ชอบกูไม่ชอบดูโขนไป
ไงอ่ะ ผมชอบดูอ่ะ
อ๋อเอาเอามาลำหวาน
พม่าลำขวาน
อ่ะกูไม่ดู กูไม่ชอบ
พม่าลำขวานก็ไม่ดู
เรื่องมากเหี้ย ไอ้ชุมพลไปสุดท้าย
พายชุมพล
อ่ะกูดูบ่อยแล้วนะ
พันพลพันพล
พยพลน่ะ
ใครดูบ่อย
กูดูบ่อยแล้ว
ทำไมดูบ่อยมึงดูก็ได้ไงที่มึงลำกูไม่เคยว่าเลยไอ้ เรื่องมากจริงๆดูซ้ำก็บ่นดูซ้ำก็ด่า
ไอ้ไอ้เหรอ
อืม
ใคร
ไอ้ไอ้อะ
อ๋อไอ
ถูกตัวซะด้วยกับกูเนี่ย
ให้ใครครับ
เอาไปสองร้อยสองร้อยพี่สองร้อย
ก๊อฟแม่เอาให้เร็วไปเร็ว
พี่ให้รางวัลสอง
เล่นมัน
กราบขอบคุณครับสำหรับของรางวัลที่มอบให้กับ
เล่นซ้ำก็ได้ตังค์
เขาวางไว้ให้
ผมว่า
ลูกกอล์ฟ
เอาของใครเก็บแม่
ผมไม่พอเขา
สมหน้าไม่ต้องเอา
อ่ะ
เขาฝาก
ชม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 การไล่ลำ
หายชุมพล
พายชุมชน
และนี่คือการรำพลายชุมพล ตอนพลายชุมพลออกทัพ
มืออ่อนซะด้วย
ลำสวยกว่ากูอีก ฝ่าบาทเป็นยังไงบ้างพะยะค่ะอ่อนช้อยไหมพะยะค่ะฝ่าบาท สวยงาม
แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพลายชุมพล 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 แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพลายชุมพลแล้วจัดแจงแต่งกายอะไรเอ่ยให้พลายชุมพลจัดแจง แต่งกายอะไร ให้แก่พลายชุมพลจัดแจงแต่ง
ร้องให้ท่อนเดียวเลยนะเฮีย ที่ผายจัดไปสี่ชุดห้าชุดแล้วเนี่ย แม่มึงเดี๋ยวมึงจะไปไหนอยู่
ตายแล้ว
ไอ้ที่ผายเก็บของโมโหมันเนี่ย
รับรางวัลด้วย
เขา
โอ้โหขอบคุณ
กราบขอบคุณท่านเจ้าของรางวัล
ขอบคุณครับ ไอ้พวกเก่าก็ดีเหมือนกันนะ แล้วแต่
อ่ะ เดี๋ยวยัง
จบแล้วเหรอวะ
โชว์ไปเลยโชว์ไปเลยเต็มที่ไปเลยเล่นไปเถอะเล่นแม่งไปเถอะเล่นให้โล่งไปเลยฝากใคร
ค่ะพี่
จะได้คืนไหมล่ะ สองพันห้านะ
แม่
เฮ้ยสองร้อยชัดๆ
มีผู้ช่วยบ้างมายากลเมื่อกี้
เขาเขาบอกว่าไฟเนี่ยมันร้อนหรือเปล่ามันเป็นเป็นการแสดง
ไม่ เขาจะแดงไม่ร้อนหรอก
เป็นไฟการแสดงไม่ไม่ร้อนนะครับไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดูมา
ทำอะไร
ก๊อฟเอานิ้วมาเลย นิ้วมาเอาให้แม่เขาดูว่าเนี่ยมันเป็นของเล่นผู้ตลกเขาก็เล่นกันพวกเมย์บอลก็เล่นกัน
เอากี่นิ้ว
นิ้วเดียว เออเดี๋ยวจะจะหลบไปไหนแล้วให้เขาดูว่านี่เนี่ยเรา มันหิวเหล้าไงมือสั่นฮะ
ไม่ร้อนแน่นะ
ของเล่นครับผมนี่อะไรนะ พร้อมพร้อมนะเป็นไง
ไม่ร้อน
ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อเหรอไอที่เอาเอาไอสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว ทำให้เขาดูว่าเนี่ยมันเป็นของเล่นเป็นการแสดง สองนิ้วสองนิ้ว เอ๊ะดึงไปไหน ได้ดูเลยเนี่ย ไม่ร้อนมันเป็นของเล่นไงเขาทำมาเพื่อการแสดง
ครับ
เฉยๆเป็นไงไม่เชื่ออีกเหรอไม่เชื่อเหรอเอามาสามนิ้ว
ว่า
เอาสามนิ้วสามนิ้วสามนิ้วแหมพี่ไหนไม่เชื่อพี่ไหนไม่เชื่อบอกโอ้โหโอ้โหเร็ว เร็ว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 
เร็วเร็วๆก็ไปดูรถมอเตอร์ไซค์วิ่งบนถนน อยากดูเร็วๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถไต่ถัง
โอ๊ย อุ้ยพลาดเหม็นมากเลย เอาเรื่อง
ป้าไม่เชื่อมาห้านิ้วเลยมา
มึงไปเผาป้ามานะ ลูก
เออเออ เผาเผาเพื่อนอะ
มีโชว์อะไรอีกเนี่ย
ไม่แล้ว
มีคนที่จะมา ชมบุญบารมี